ติ่งข่าวสวัสดีครับตอนนี้ถอดหน้ากากได้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมกับคุณหยกทำรายการก็ถอดหน้ากากแล้วแต่คนทั่วไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะถอดหรือจะใส่ต่ออะไรยังไงดีนะครับยังงงๆอยู่ฮะ
อิงกันที่สองคำนี้ดีกว่าประกาศจากราชกิจจานุเบกษากับโรคประจำถิ่นอันนี้คือมันเท่ากันไหมคะ
ก็โรคประจำถิ่นก็พูดแล้วว่ามันเป็นโรคประจำถิ่นประกาศพรกฉุกเฉินมานะฮะตามมาตราเก้าเนี่ยพระราชกิจจานุเบกษาก็บอกว่าให้ถอดหน้ากากได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยมันถอดได้ตามกฎหมายแล้วนะครับแต่ก็ยังมีคนทักท้วงอยู่เรื่อยๆเหมือนกันจนคนใส่คนถอดเนี่ยบางทีก็อะอะอะเหมือนกันนะครับ
อ่ะแต่ทีนี้ว่าถึงจะมีประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วแต่ว่ากรมต่างๆก็ยังแนะนำให้ใส่นะคะ
จริงๆฮะตามพระราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเขาประกาศเลยว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันคลี่คลายแล้วนะฮะมันมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นทั้งตัวเลขและก็จำนวนคนตายก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะนั้นเขาเลยผ่อนคลายมาตรการให้ผู้คนให้สังคมให้กลับมาทำมาหากินได้ตามปกติเศรษฐกิจมันจะได้หมุนจะได้อะไรไปนะฮะแต่ที่คุณถามเรื่องกรมอะไรเนี่ยมันก็มากันเป็นชุดอย่างนี้นะครับเช่นกรมอนามัยก็บอกว่าให้ประชาชนทั่วไปสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่กับคนอื่นในสถานการณ์ในสถานที่ที่แออัดนะครับหรือต้องรวมกลุ่มกันนะฮะหรือไม่สามารถเว้นระยะได้เพื่อลดความเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะกลุ่มหกศูนย์แปดที่เรารู้กันดีนะฮะคนที่มีโรคประจำตัวนะฮะคนที่มีความเสี่ยงคนสูงอายุอะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับควรสวมหน้ากากตลอดเวลาฮะ
อันนี้คือระดับกรมเอากระทรวงดีกว่าพี่ติ่งระดับเจ้ากระทรวงเลยว่ายังไงดีกว่า
ก็คุณอนุทินวันก่อนนะเพิ่งออกมาพูดว่าควรใส่หน้ากากตลอดเวลานะครับผมก็ฟังแล้วผมก็งงๆอยู่นะตกลงยังไงกันแน่ฮะตกลงประกาศแล้วมีกฎหมายแล้วเป็นโรคประจำถิ่นแล้วคุณอนุทินยังบอกว่าควรใส่หน้ากากตลอดเวลาเพราะว่าไอ้ตอนใส่ก็ไม่เคยมีคำสั่งไม่เคยมีกฎหมายมาออกให้ใส่ไอ้ตอนถอดก็ไม่ควรจะไปฟังแต่กฎหมายที่ตัวเองออกมาอย่างนั้นเหรอครับเขาบอกว่าเป็นแนวปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงเพราะฉะนั้นใส่ไปเถอะคุณอนุทินบอกนะครับนายกกับหมอหลายคนเนี่ยนะครับเห็นตรงกันว่าถ้ามันไม่ลำบากจนเกินไปนักเนี่ยก็ใส่ตลอดเวลาดีกว่านะฮะนี่คุณอนุทินออกมาแนะนำอย่างนี้ครับ
ก็พูดไปจนถึงขั้นนายกรัฐมนตรีแล้วนายกรัฐมนตรีเห็นว่าชื่นชมคนที่ยังใส่หน้ากากอยู่เอาแปลว่าอะไรพี่ติ่ง
จริงๆก็ไม่น่าจะออกกฎหมายมาเลยนะครับแล้วก็ถอยเวลาไปอีกหน่อยก็ได้โรคประจำถิ่นนะฮะแต่พอปล่อยออกมาแล้วให้คนทำแล้วอยากจะให้ทุกอย่างปกติแล้วแต่เจ้ากระทรวงการนายกพูดไม่ปกติซะเองเนี่ยนะนายกบอกว่าชื่นชมคนไทยส่วนใหญ่นะครับยังให้ความสำคัญกับการใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะครับเขาบอกว่าแต่ใส่ด้วยความสมัครใจนะฮะ แม้จะมีการผ่อนคลายมาตรการแล้วก็ยังชื่นชมคนที่ยังใส่อยู่หมายความว่าอะไรฮะหมายว่าผมถอดเนี่ยไม่ไม่ชื่นชมผมนะฮะผมก็ถอดตามกฎหมายเนี่ยนะครับปกติเนี่ยใส่ทำทีวีมาตั้งปีกว่านะครับคนยังไม่รู้เลยเดินตามถนนยังไม่รู้จักเราเลยนะครับเพราะว่าเราก็อุตส่าห์ใส่หน้ากากพอถอดเราก็ถอดให้แล้วไงฮะแล้วไงฮะไปชื่นชมคนใส่อีกแล้วครับเอาไงกันแน่ฮะ
อันนั้นก็ในระดับนโยบายนะกระทรวงทบวงกรมก็ว่ากันไปในระดับหน่วยงานต่างๆดีกว่าพี่ติ่งเขา ให้ใส่หรือให้ถอด
สำคัญเลยนะครับเราก็ไปดูรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ บี ที เอส เนี่ยบอกเลยนะครับกำหนดให้ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษคำว่ากำหนดนี่หมายความว่าอะไรฮะหมายความว่า บี ที เอส เนี่ยรวมไปถึงในรถพอเข้าใจได้นะแต่รวมถึงแพลตฟอร์มชานชาลาอะไรด้วยหรือเปล่านะครับกำหนดหมายความว่าฮะกำหนดใหญ่กว่ากฎหมายนะครับต้องใส่ใช่ไหมครับ
นั่นแปลว่าคนจะใช้ บี ที เอส ก็คือถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้ใช้หรือเปล่า
ใช่ฮะ
อ่ะอันนี้อาจจะพูดได้ว่าในเมืองในกรุงเทพเป็นที่ที่คนเยอะเป็นที่ที่คนพลุกพล่านในต่างจังหวัดนะคะเขาว่าไง
คุณต้องไปดูจังหวัดท่องเที่ยวมากกว่านะครับพวกภูเก็ตอย่างนี้นะฮะตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มคึกคักแล้วนะครับเขากำหนดให้เป็นไปโดยสมัครใจเหมือนกันนะครับแต่ก็ให้ใส่เวลาสำคัญสำคัญในช่วงเวลาสำคัญที่ต้องอยู่ในที่แออัดในตอนอะไรพวกนี้นะก็พูดเหมือนนายกเนี่ยนะครับนะฮะที่เชียงใหม่ข่วงประตูท่าแพไนท์บาซ่านี่ก็ใส่มั่งไม่ใส่มั่งนะครับเราก็จะเห็นทั้งใส่แล้วก็ถอดแล้วถอดถ่ายรูปกันก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับที่เชียงใหม่นะครับที่วัดใหญ่พิษณุโลกนะฮะนักท่องเที่ยวคึกคักครับก็มีการอนุญาตให้ถอดถ่ายรูปกับพระพุทธชินราชได้นะครับก็หมายความว่ายังมีคนใส่ยังมีคนไม่ใส่นะครับ
ที่พูดมาก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่ดูเป็นสถานที่เปิดโลกนะพี่ติ่งนะเอาว่าเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนดีกว่ามีใครไปสำรวจยังว่าอยากถอดหรืออยากใส่
กรมอนามัยฮะสำรวจเองเลยครับไม่ต้องรอสวนดุสิตโพลไม่ต้องรอกรุงเทพโพลไม่ต้องรอนิด้าโพลนะฮะกรมอนามัยไปสำรวจประชาชนมาเขาบอกร้อยละ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังอยากใส่ต่อไปครับเป็นไงฮะมีแค่ หกจุดเจ็ด เท่านั้นเองที่อยากให้เลิกใส่นะครับ
อ่ะทีนี้ถ้าย้อนกลับไปดูในประกาศราชกิจจานุเบกษานะคะที่ว่าให้ถอดได้นะคะหรือให้ใส่ตามความสมัครใจมันเป็นเพราะยอดตัวเลขมันดีขึ้นมันลดลงเยอะเลยเหรอคะ
จริงๆทั่วโลกเขาไม่มีใครสนใจตัวเลขคนติดนะฮะเพราะว่าอะไรฮะตรวจน้อยเจอน้อยตรวจมากเจอมากฮะตัวเลขวันนี้ก็เหมือนเมื่อวานเหมือนวันซืนเลยนะครับวันนี้ก็ติด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เสียชีวิต สิบห้า รายด้วยกันนะครับคุณกับผมเนี่ยถอดแล้วเพราะว่าคุณกับผมเนี่ยสองวันก็ตรวจทีสองวันก็ตรวจทีคุณเป็นปุ๊บยังไม่ทันแพร่เชื้อเราผมเก็บคุณไปก่อนใช่ไหมผมเป็นผมก็เก็บตัวเองไปก่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่มันก็เป็นวิธีที่จะต้องอยู่กับมันนะฮะ
แต่ถ้าดูจากยอดตัวเลขนะเอาว่าเฉพาะตัวเลขเลยนะคะตัวเลขมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนช่วงก่อนหน้า
ครับ
แล้วก็ผลสำรวจออกมาทำไมคนยังใส่หน้ากากอยู่ล่ะคะ
ชินไง คนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าอยู่กับมันมาตั้งสามปีแล้วก็เลยชินนะครับหรือบางคนก็อาจจะกลัวนะครับกลัวว่าไปไม่รู้จะเจอใครบ้างอะไรเงี้ยก็ยังกลัวอยู่เข้าร้านกาแฟไปกินข้าวก็ยังเจอคนอยู่ก็กลัวนะครับหรือมันจำเป็นฮะจำเป็นเพราะว่าตัวเองเป็นโรคเป็นอะไรเงี้ยบางทีก็กลัวจะเอาไปติดคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงหรือเปล่าก็จำเป็นนะครับหรือกังวลเรื่องการรักษาฮะเป็นมาเดี๋ยวหาโรงพยาบาลไม่ได้นะครับเป็นมาก็ลำบากอีกนะครับเป็นมาก็ไม่รู้จะมียงมียาไหมกว่าจะลงทะเบียนกว่าจะโทรติดอีกวุ่นวายนะครับหรือคนบอกว่าก็มันสบายดีฮะใส่แล้วมันก็มั่นใจดีอะไรเงี้ยเป็นต้นเพราะเราใส่กันมานานเลยนะคุณหยกครับเราไปเดินตลาดผมเดินตลาดบ้านผมเนี่ยผมยังต้องใส่เลยทั้งที่มันถอดก็ได้แล้วนะบางทีเราก็เกรงสายตาคนเหมือนกันนะครับ
ไหนไหนตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะถอดหรือจะใส่ดีสำหรับประชาชนโดยทั่วไปขอคำแนะนำที่ถอดแล้วสบายใจดีกว่า
ก็คุณต้องไปแก้ปัญหาพวกนี้ฮะเรื่องความกลัวความจำเป็นนะลุงตู่กับพี่หนูก็ต้องไปแก้นะครับถ้าเขากลัวว่าโรงพยาบาลจะรักษาไม่ได้ก็ไปเพิ่มเตียงให้เขาให้เขามีความสบายใจนะฮะยาเยอะอะไรวัคซีนวัคซีนอะไรก็ฉีดกันให้เต็มที่นะจะบูสต์เข็มสามเข็มสี่เข็มห้าอะไรก็เป็นแนวก็ทำให้เขามั่นใจฮะแล้วคนก็ถึงจะถอดได้นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ฮะคุณหนูครับถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับของแพงค่าแรงน้อยรัฐบาลก็ยังดอยฝีมืออีกนะครับถอดหรือไม่ถอดเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีค่าใกล้เคียงกันนั่นแหละครับ